สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่าน พวกเราอยู่อนุบาลสองทับสามเรียน Project L โพเรื่องอยู่อเมริกาโลกถ้าอยากรู้ว่าร่มมีแบบไหนบ้าง ขอเชิญรับชมได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน พวกเราอยู่อนุบาลสองทับสามเรียน Project L โพเรื่องอยู่อเมริกาโลกถ้าใครอยากรู้ว่าร่มเป็นแบบไหนบ้าง ขอเชิญรับชมได้เลยค่ะ
มาชมกันนะคะ
Rain, go away, come again another day. Little Cha-Cha wants to play. Rain, rain, go away. Rain, rain, go away, come again another day. Little Chico wants to play. Rain, rain, go away.
ค่ะเชิญเด็กๆได้เลยค่ะลูก เด็กๆเข้าไปได้เลยค่ะลูก ร่ม
ร่มคือเครื่องใช้สำหรับกันแดดกันฝน มีด้ามยาวสำหรับถือ และส่วนบนเป็นแผ่นโค้งดอกกลมเหมือนดอกเห็ดทำจากกระดาษหรือผ้า ลักษณะเฉพาะที่สำคัญของร่มก็คือ สามารถผูกเก็บได้ จึงพกพาได้สะดวก ลักษณะนั้นเรียกว่าใคร เรามารู้จักส่วนประกอบของร่มกันดีกว่าค่ะ
อ่าไปดูส่วนประกอบของร่มกันนะคะ
ร่มทำจากวัสดุยางทำจากด้วยตัวร่มและเป็นด้ามจับส่วนปลายกิ่งมาทางลักษณะแบบกิ่งงอโค้งเพื่อจับได้สะดวกมีทั้งทำจากโลหะและไม้
ค่ะ
ตัวร่มทำจากวัสดุอาบน้ำยากันฝนและผ้าชนิดที่กันฝนได้ เรียกทั่วไปว่าผ้าร่มแผ่เป็นวงกลม
อันนี้เป็นวัสดุนะคะในการทำร่มอ่าเป็นส่วนประกอบนะคะ
ที่โยกเป็นส่วนสำคัญของร่ม ซึ่งทำให้ร่มพับเก็บได้ มีขนาดเล็ก ยึดต่อกันเป็นท่อนๆ ทำให้เมื่อพับแล้ว มีขนาดกระทัดรัด พกพาสะดวก
ค่ะ
ตอนนี้เรามาดูประเภทของร่มกันบ้างนะคะว่ามีร่มอะไรบ้าง ร่มนำไปหลายประเทศ และช่วยปกป้องกันแดดและกันฝนได้เป็นอย่างดี เราวัสดุที่เอามาใช้นั้นก็มีราคาที่ค่อนข้างแตกต่างกัน เรามาดูกันว่าที่นำมาแจกค่ะ ที่แจกไปด้วยตัวเองเรามาดูประเภทของร่มกันบ้างนะคะ
มาดูประเภทของร่มกันนะคะ มีร่มอะไรบ้าง
ร่มพับเป็นร่มที่มีขนาดเล็ก น้ำหนักเบา พกพาง่าย สามารถพับเก็บได้ ไว้ใช้สำหรับการพกพาเพื่อกันแดดและฝน
ร่มพับนะคะ
ร่มตอนเดียวเป็นร่มที่ไม่สามารถพับเก็บได้ จะพกพาไปไหนค่อนข้างลำบาก และเป็นร่มที่มีความแข็งแรงและกันแดดกันฝนได้ดี
อันนี้เป็นร่มตอนเดียวนะคะ
ร่มหมวก ร่มเป็นชนิดเดียวที่ไม่มีด้ามจับ สามารถทรงศีรษะได้ เหมาะกับการเคลื่อนที่ของที่ตลาดและเข้าสวน
อันนี้เป็นร่มหมวกนะคะ เรามีนักกอล์ฟมาด้วย ร่มอะไรคะลูก ร่มกอล์ฟ
ร่มกอล์ฟเป็นร่มสำหรับใช้ถือ มีขนาดใหญ่และด้ามยาวกว่าร่มปกติเล็กน้อย มีระบบลู่ลมเพื่อให้ก้านร่มไม่หักเมื่อต้องเจอกับลมแรงๆที่สนามกอล์ฟ
อ่าโชว์สักหน่อยค่ะลูก โชว์สักหน่อยหนึ่งสองเอ้ย เรียบร้อยแล้วค่ะร่มกอล์ฟ เชิญร่มกอล์ฟได้เลยค่ะลูก อ่ะ กอล์ฟเชิญเลยนะคะ อันนี้เป็นร่มกอล์ฟนะคะ และร่มสุดท้ายค่ะ
ร่มชายหาดหรือร่มแม่พัดเป็นร่มที่มีขนาดใหญ่ มีด้ามยาวและใหญ่ปักไว้ตามชายหาดสำหรับกันแดดให้นักท่องเที่ยวขนาดลมบนชายหาดต่อไปเรามาดูกันว่าร่มทำมาจากอะไรกันนะคะ
ค่ะ ไปดูกัน อ่า ไปดูว่าร่มทำมาจากอะไรนะคะ
ร่มที่ทำมาจากพลาสติก มีความโดดเด่นจากคนที่ถือร่มมองเห็นทิศทางข้างนอกได้กว้าง กาย และร่มชนิดนี้ยังมีความทนทานอย่างดี ไม่พลาสติกเนื้อหนา สามารถกันแดดกันฝนและลมแรงได้เช่นกัน
อันนี้เป็นร่มพลาสติกนะคะ
ร่มที่ทำมาจากกระดาษผ้าร่มทำมาจากกระดาษ มีด้ามจับและโครงร่มทำมาจากไม้ไผ่ มีน้ำหนักค่อนข้างเบา ใช้เป็นร่มบังแดด วันไหนนั้นปากีวันไหนในสถานที่
ค่ะ
อย่างที่ได้กล่าวมาข้างต้นนั้น ร่มประโยชน์มากมายหลายอย่างเลยค่ะ ไม่ว่าจะใช้ ไม่ว่าจะเป็นใช้กันแดด กันฝน ใช้ตกแต่งสถานที่ เสริมสร้างอาชีพ ให้เป็นของขวัญ เป็นไม้ไทยสำหรับผู้สูงอายุได้ด้วยนะคะ
ค่ะ สุดท้าย
สุดท้ายพวกเราจะมาสาธิตร่มกระดาษกันนะคะ ว่าจะป้องกันน้ำฝนได้หรือไม่
ตามนะคะ ผู้กำลังจะทดลองนะคะ เรามาดูกันว่าระหว่างร่มกระดาษและร่มพลาสติกอะไรจะกันน้ำได้นะคะ การทดลองของเราเริ่มขึ้นแล้ว จะทนน้ำได้หรือไม่มาลุ้นกันนะคะ และร่มกระดาษได้ขาดไปแล้วนะคะ
จะเห็นได้ว่า ร่มกระดาษไม่สามารถกันน้ำฝนได้ ไม่เหมาะกับการใช้งานยามฝนตกหนัก เพราะจะทำให้ร่มเกิดความเสียหายได้ง่าย ควรใช้งานและเก็บอย่างระมัดระวัง เรามาสะกดความว่าร่มเป็นภาษาอังกฤษกันนะคะ U M B R E L L A U Umbrella แปลว่าร่ม Umbrella แปลว่าร่ม Umbrella Umbrella แปลว่าร่ม U M B R E L L A Umbrella U M B R E L L A Umbrella Umbrella ที่แปลว่าร่ม Umbrella แปลว่าร่ม Umbrella Umbrella แปลว่าร่ม และพบกับพวกเราได้ใหม่ในโปรเจกต์หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะ นะคะเก่งมากเลยค่ะสำหรับลูกๆชั้นอนุบาลสองทับสามนะคะโอกาสนี้นะคะขอเชิญคุณครูยุพินนะคะ กล่าวอะไรสักเล็กน้อยนะคะ
กราบเรียนท่านผู้บริหาร และสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านด้วยนะคะสำหรับ Project Approach เรื่องร่มนะคะ เด็กๆได้เดินหัวหาหัวข้อเรื่อง และไปเจอกับร่มที่มีขนาดใหญ่อยู่ที่ตึกประถมค่ะ เด็กๆเกิดความสงสัยว่าเอ๊ะร่มอะไรทำไมมีขนาดใหญ่จังเลย พวกเราจึงได้ ค้นหาและตั้งคำถามเพิ่มเติมค่ะว่าร่มมีไว้ทำอะไร ร่มมีร่มอะไรบ้าง ค่ะและได้ค้นหาคำตอบจากอินเทอร์เน็ตและจากและจากคุณครูนะคะ สำหรับการเรียน Project Approach เรื่องนี้นะคะ เด็กๆจะได้ปฏิบัติด้วยตนเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการกางร่มเอง หุบร่มเอง หรือแม้จะเป็นการจำลองเหตุการณ์ฝนตกนะคะ เด็กๆจะได้กางร่มค่ะ และเด็กๆจะได้เกิดการเรียนรู้จากสิ่งที่เด็กๆสนใจนะคะ ว่าร่มสามารถกันน้ำฝนได้ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะครูต้องขอขอบคุณเด็กๆค่ะ เด็กๆทุกคนมีหน้าที่แตกต่างกันออกไปนะคะ บางคนเก่งพูด บางคนเก่งทำ ซึ่งเด็กๆวันนี้มีความตั้งใจและทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีที่สุดค่ะ และครูต้องขอขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านด้วยนะคะ ที่คอยสนับสนุนและ support สื่อการเรียนรู้ต่างๆ ให้กับลูกๆของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ เด็กๆปรบมือให้ตัวเองด้วยค่ะ